คุณเป็นผู้บัญชาคุณจะเล่นงานเขาเต็มที่เลยใช่ไหมแล้วปรากฏว่าแค่มาจูบปากกันคุณก็เสียแล้วนะแล้วถูกย้ายมาประจำทั้งคู่คุณก็ยิ่งเสียใหญ่แล้วดูหน้าสองคนที่ในจอเนี่ยหน้าเจือนเจือนยิ้ม ไม่คล่องแล้วนะ
ท่านจะไปรู้ใจเขาได้ยังไงครับแหม
โอ้ย
ดูจากภายนอกอย่างเดียว
อายุ75แล้วนะประสบการณ์สูง
อ่านออก
อ่านออก
คือการถูกย้ายท่านคิดว่าท่านต่อศักดิ์ถือว่าเสียมากกว่า
เสียมากกว่า
เนื่องจากว่าท่านก็เหลือเวลา
ครับ
อายุราชการไม่นาน
ครับไม่ต้องหรอกคนเป็นผู้บัญชาเนี่ยมันจะต้องปกครองผู้ใต้บัญชาได้แล้วเมื่อมีปัญหากันก็โดนทั้งตัวเองทั้งผู้ใต้บัญชาแค่นี้ก็เสียแล้ว ใช่ไหม
แทนที่จะตรวจสอบผู้บังคับบัญชาแต่เคสของผู้บังคับบัญชามาลากตัวท่านลงไปถูกย้ายไปด้วย
แล้ว แค่นี้ก็เสียแล้ว
ส่วนบิ๊กโจ๊ก อนาคตในทางราชการจะเป็นยังไงท่านคิดว่าจะมีชีวิตที่10เหมือนที่คนเขาพูดกันไหมครับ
ผมว่ามาถึงขั้นนี้นะผมวิเคราะห์อย่างที่พูดไว้ว่ามันจะจบลงด้วยการที่ผลการสอบสวนไม่มีอะไร เมื่อไม่มีอะไรเขาก็กลับไปเป็นรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติลำดับหนึ่งได้ถูกไหมแล้วถึงเวลากันยา ก็ถ้านายกคนนี้ยังอยู่คุณจะตั้งใครเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองหรือสามก็อำนาจของคุณแหละใช่ไหมทีนี้ถ้าโจก็เบอร์หนึ่ง
แล้วไม่ตั้ง
นะ เราไม่ตั้ง นะเขาสามารถร้องคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมได้ ใช่ไหม คณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมต้องสอบสวนให้เสร็จภายใน30วัน สมมุติว่าโจ๊กก็เบอร์หนึ่งกิตรัตน์เบอร์สองใครเบอร์สามคุณไปตั้งเบอร์สองเบอร์สามไม่ตั้งเขานะ เขาก็สามารถร้องคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรม คนนี้ก็เป็นผบ.ไปคณะกรรมการต้อง สอบให้เสร็จภายใน30วันถ้าคณะกรรมการพิจารณาว่า นายกตั้งผิดนะ คนเป็นผบ.ก็หลุดไปใช่ไหมมันก็ต้องกลับมาตั้งโจ๊กอยู่ดีเหมือนกับคราวที่แล้วไม่ตั้งลอยใช่ไหมพี่เรียนตรงๆพี่ก็โทรไปหาลอย นะคุณไปฟ้องเนี่ยมันไม่ทันหรอก ศาลปกครอง3ปีศาลปกครองสูงสุดต่อศาลมันก็เสียแล้ว คุณก็ร้องคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมสิ30วัน ใช่ไหมแล้วยังไงคุณชนะแน่ๆเพราะผมอ่านข้อเท็จจริงอ่านรายงานการประชุมแหละผิดกฎหมาย ใช่ไหมคุณชนะแน่พอคุณชนะปุ๊บต่อศักดิ์ก็หลุดคุณก็ได้เป็นใช่ไหม แต่เป็นไง
ท่านไม่ได้ร้องท่านไม่ได้ร้อง
ไม่กล้า ไม่ได้ร้องเพราะอะไรเพราะไม่กล้า ถูกไหมแล้วเนี่ย คนที่มารับราชการตำแหน่งขนาดนี้แล้วให้มีความรู้ได้ นะ ทำงานได้แต่ขาดความกล้าหาญในการที่จะ ตัดสินใจนะดูแลพี่น้องประชาชนคุณยังทำไม่ได้ตัวเองป้องกันตัวเองไม่ได้คุณจะไปดูแลพี่น้องประชาชนยังไง นะตำรวจก็ดีทหารก็ดีหรือคนเป็นผู้นำต้องมีความเด็ดขาดกล้าหาญ นะครับไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กล้าไม่ได้หรอก นะครับ
ถ้างั้นถ้าเคสนี้ มันวนกลับมาถึงรอบการแต่งตั้งโยกย้ายอีกรอบหนึ่งเดือนกันยายน
ฮะครับ ครับ
และถ้าไม่ลำดับอาวุโส
ฮะ
สงครามก็ยังไม่จบ
ไม่จบ
ก็จะมีแบบนี้อีกเพราะคนก็รู้แล้วว่าตัวเองเป็นแคนดิเดตไม่จำเป็นจะต้องอาวุโสสูงสุดก็ได้
ใช่แล้วผม ฮะ ใช่
ในระหว่างทาง
ฮะ
ตอนที่จะถึงการแต่งตั้งรอบใหม่ก็
ฮะ ก็ยังป่วนกันอีกยังป่วนกันอีกใช่ไหม
สร้างประเด็นกันขึ้นมา เพื่อให้คู่แข่งมีบาดแผล
ใช่ใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ถ้ากลับมานะแล้วไม่ตั้งเบอร์หนึ่งเขาก็ร้องน่าจะกล้าร้องนะ
พอเป็นบิ๊กโจ๊กครั้งที่แล้วบิ๊กโจ๊กไม่ร้องเนี่ยเพราะบิ๊กโจ๊กก็ยังถือว่าไม่เต็มหน่วยเพราะท่านเป็นอาวุโสเบอร์2 ท่านรอยคือเบอร์1คนที่มีน้ำหนักในการร้องที่สุดคือท่านรอย
ฮะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ นะ
แต่ครั้งนี้จะเป็นบิ๊กโจ๊กละ
ใช่
ก็วัดหัวใจบิ๊กโจ๊กว่าถ้าไม่ได้ถูกแต่งตั้งแต่มองในโลกความเป็นจริงท่านเสรีพิศุทธ์บิ๊กโจ๊กท่านมีอายุราชการเหลืออีกตั้ง7ปีครับถ้าท่านขึ้นเนี่ยแล้วมันไม่มีวาระด้วยไม่ใช่เหรอผบ.ตร.นะครับ
ใช่ นะ ครับไม่มี
มันจะทำให้คนอื่นโอ้โหเสียโอกาสไปเยอะมากนะ
เรา เวลาเรายึดตั้งเนี่ยมันก็มีกฎหมายที่จะตั้งใช่ไหมเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายจะบอกเขาอยู่7 ปีเขาผิดเหรอ
ก็มันไม่ได้ห้าม
เขาไม่ได้ผิดอะไรนี่ที่ขึ้นมาเร็วใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นเมื่อตั้งเขาก็เป็นถ้าเขาไม่ดีก็ปลดเขาไป ถูกไหมฮะ
แม้จะไม่ได้บอกว่าอยู่ได้ไม่เกินกี่ปีแต่ถ้าผลงานไม่ดี
ฮะ
ก็ย้ายได้
ฮะ
ก็วัดกันที่ผลงานไม่ต้องไปสนใจว่าอยู่กี่ปี
ใช่ ใช่แล้วเผื่อสมมติโอ้โหทำงานประชาชนนะเห็นผลงานเขาติดอกติดใจผลงานมากมายในฐานะผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะกรมสำนักงานเจริญตำรวจดีไอ้นู่นไอ้นี่ คุณไม่พอไม่ชอบใจก็เลยอยากจะให้เขาเป็นต่อด้วย ปี2ปี3ปี4อะไรเงี้ยนะยิ่งโอ้โหสมมุติเฉยๆนะโอ้โหเขาทำได้ดีมากจนมองเลยผู้จัดการตำรวจแห่งชาติในอดีตนะเทียบเขาไม่ได้เลยเขามีฝีมือสมมตินะ ประชาชนอาจจะใจจะอยู่กี่ปีก็ได้
มันก็เสริมรัฐบาลในแง่ของการตัดสินใจตัวเองก็ได้คะแนนในทางการเมืองไปด้วย
ใช่ใช่ ใช่ฮะฮะ
แต่ว่าก็บิ๊กโจ๊กก็มีบาดแผลไงก็มีข้อกล่าวหามีข้อสงสัยเรื่องเว็บพนันลูกน้องท่านไปใช้บัญชีม้า
อ่า ครับ ฮะ
บางท่านก็เลยพยายามจะบอกว่าเนี่ยต้องไม่ให้คนที่มีข้อสงสัยแบบนี้ขึ้นมาปกครอง
ฮะก็ มันมีอยู่ไหม ว่าเขาทำผิด ถ้าตั้งเข้าสงสัยมันสงสัยได้ทุกคนเลย ใช่ไหมฮะอย่างวันนี้ไม่อยากให้ใครขึ้นให้ผมไปแจ้งความดำเนินคดีใครก็ได้
มีแผลแล้ว
แล้วบอกมีแผลละ มันก็ไม่ได้หรอกนะ มันต้อง
คุณก็พิสูจน์ออกมาพิสูจน์กันไป
ใช่ นะ
แต่ไม่ใช่ว่าเอาข้อพิสูจน์ในระหว่างที่ยังแค่สงสัย
ฮะ
มาเป็นการสกัดกั้น
ใช่ เพราะตอนนี้คดีทั่วไปทั้งประเทศเนี่ยนะที่อยู่ในมือตำรวจนะ มันก็จะมีทั้งตำรวจมีความเห็นฟ้องไม่ฟ้อง ใช่ไหมฮะพอส่งอัยการตำรวจบอกฟ้องอัยการบอกไม่ฟ้องก็ได้
ตีกลับก็ได้
ใช่ไหมตำรวจไม่ฟ้องอัยการฟ้องก็ได้อัยการฟ้องไปศาลศาลยกก็ได้อะไรเงี้ยมันยังไม่มีความแน่นอนยังไม่ได้พิสูจน์หรอกว่าใครผิดใช่ไหม นะฮะ
ฉะนั้นถ้ามองสถานการณ์ในขณะนี้บิ๊กต่อก็ถือว่าเสียหายมากกว่าแม้ว่าท่านยังเชื่อว่าท่านจะกลับบิ๊กต่อจะกลับมาเกษียณในตำแหน่งผบ.ตร.
ครับ
แต่ว่าโอ้โหมันก็แหมรอมาตั้งนานเพื่อจะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดเนี่ยนะมันก็เสียเวลาการทำงานในจังหวะที่ถูกย้ายไปแต่บิ๊กโจ๊กชีวิตทางราชการยังไม่จบ
ยังเอางี้ผมพูดตรงๆนะเมื่อสัก
ยังมีลุ้นต่อ
เกือบปีหนึ่งเนี่ยนะ เพื่อนผมอยู่ที่เกาะสมุย ลูกชายถูกจับเรียกค่าไถ่ ท่านเสรีช่วยหน่อยลูกผม นะถูกจับเรียกค่าไถ่ไอ้เราเกษียณมาตั้งนานแล้วไม่มีอำนาจในการที่สืบสวนสอบสวนแล้วก็ต้องใช้คนที่อยู่ในตำแหน่งก็โทรไปหาสองคนนี่แหละ
น้องทั้งคู่
นะเฮ้ยโจ๊กนะเอาข้อมูลไปช่วยหาหน่อยต่อเอาข้อมูลไปช่วยหาหน่อยเราก็ต้องการวัดดูสองคนเนี่ย ใครจะทำงานให้สำเร็จได้ปรากฏ3 วันในโจ๊กจับได้ นะได้ตัวหมดต่อสักจนกระทั่งทุกวันนี้ ยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รายงานผลเลยจะปีนึงแล้ว แต่โจ๊ก3 วันได้นี่ผมไม่ได้เชียร์ไกลนะเอาเฉพาะความจริงมาพูดกัน นะ คุณวราวิทย์ว่าสองคนเนี่ยใครทำหน้าที่ เอาไม่ต้องเอานักบริหารนะเอาเฉพาะไอ้ที่เป็นกติกาในการสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมใครจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าเนี่ย
อุ้ยผมอาวุโสไม่พอแล้วก็มีความรู้ไม่พอที่จะไปวิจารณ์ครับ
<laughs> ใช่ไหม นะ
<laughs> ที่จะมาให้คะแนนใครได้ฮะ
ก็มองเห็นใช่ไหม นะแต่เรื่องบริหารนะ ผมยังมองไม่ค่อยเห็นใครเลยนะ ที่จะเป็นนักบริหารอย่างแท้จริง นะไว้ใครเป็นแล้วก็มาศึกษาจากผมก็แล้วกัน นะจะแนะนำให้